มาใหม่อีกแล้วคันนี้แล้วพลาดคันนี้มาใหม่อีกจัดไปสีดำเหมือนเดิม รถ Sportster S นะครับ Harley Davidson หนึ่งสองห้าศูนย์ S นะครับ Sportster S ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถไม่ค่อยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันเลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับคันนี้ของแต่งจัดเต็มเริ่มเลยดีกว่าครับที่การเสียเวลาชุดแฮนด์แต่งนะครับยกจะได้ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับปลอกแฮนด์ Harley Davidson นะครับชุดไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ครับแล้วก็มีชุดกระจกปลายแฮนด์นะครับเนียนๆเลยคันนี้นะครับครับผมดูได้เลยของยี่ห้อลิกนะครับครับพักทงพักเท้าแต่งหมดเลย ผมถึงบอกว่าของแต่งแน่นๆเลยคันนี้นะครับชุดไฟเลี้ยวไฟท้ายแต่งเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโชว์หน่อยโชว์ของมีต้องดูต้องโชว์ นี่นะครับเนียนๆเลย ดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ ท่อคันนี้เป็นของฟ้าลั่นนะครับเนียนๆเลย ไปดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ หกพันหกร้อย หกพันหกร้อย ห้าสิบเจ็ดกิโลไมล์แท้นะครับฟังเสียงครับ จัดไปครับราคาดีๆสี่เก้าเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ ไอ ดี กันเข้ามา TD Probike รับซื้อขายbigbikeทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจ เช็คกันเข้ามาผมบอกเลยครับผมไม่เป็นสองรองใครขอบคุณครับ